เนมอาวสานสุดเสียน นิทานธรรมบันเอว กันนครสุดท้ายนี่แล้วกะโยมเจ้าแม่นหาฟัง ในตอนนี้ องค์พระเวทได้อยู่ยังหับขันต่อนิมนต์มา ของพระยาสนไสพร้อมแม่โพธิดีแก้ว พอหับขันนิมนต์แล้ว พระไทยบานบานเสือน ย่อยกยืนน้อมโมน้อมเจ้าสัวคน นะไผกะแตกจนจนในสมเจตนาปอง ไผกะห้องห้องใส ได้นอองค์กษัตริย์แท้ นางแม่พุทธดีแก้วได้นำเอาผ้าพรโคมาผืนแผ่นผ้าที่ทรงไว้ให้มาเทียม แล้วเลือกดีดาพร้อมน้อมต่อนางมาที แต่งตัวดีงามงดดังพระอินทร์แปลงปาน เวสสันดรลาสิกขาขึ้นบ้านสถานเมืองกะคือเก่า ลาเนาไพบอนบอน สากวางควางสวรรค์ เอาละจอไว้ นี่นครกันบันคำประสงค์ธรรมดอกไม้ภาษาไทยยืนถวาย ลาสิกขาจากคายลัดเสียเพศสลาศีลหับกาสาพื้นเพียงพระแม่แจ้งจัดตอน พ่อมังอ่อนมาที่ลาลาสิกขาเสของเตาสาวภาษานอพี่น้องได้โหห้องแม่นเส้นสม ฟังเสียงแตกต้ม ต้มแก่สมเจตนาปอ ง ไผกะห้องห้องใส่ได้เที่ยวไผเลิงลาพากันนอนเนียมยังในว่านั่งเดือนหนึ่งขะหนึ่งมวนหาวได้สมดาวสิ้นกระใจ องค์พระเวทกะจังได้ เอิ้นสั่งภูมิสถาน ขอให้สำราญลม อยู่สถานเสถียรอย่าง มาไล่ย้อยแขนย้อยเดียละดาดสุมปรึกษาศาสตร์เสียให้คงมันหมื่นวัดสาม เพียมศิลาไปแล้วปะเสใส แก้ว กูกันเด้อให้คอยอยู่เที่ยงมัน ให้คอยอยู่เที่ยงมันนันดอกดัวเสื่อนเสมอให้คอยอยู่ดีเด้อ มาเห็นสาเสียละกวางฟ้าเมื่อยมังทั้งกะแต่กะหอกหน่อยยามเสียงาย เสียดายเดีย สมน้อยที่เคยนั่งบำเพ็ญเสียห่างเห็นบ่มีวันได้ไว้หันเจ้าขึ้นคอง เคยได้ส่งสนาล่างอยู่ในวังสาบกบัดหานี่สิมาห่างเจ้าห่างนี้ อย่างว่าบัวเพสางสันมาเจ้าดามน้อย เบิดละบ่โอ้ย ได้เพิ่งพาเพียงเล็กหน่อยสิมาห่างก่อนละเดิมกันบ่เบิดกับฟ้าวมา เจ้าในเมื่อก่อนบ่ได้ปอนนะจ๊ะ บัดนี้ตกไหลยอเสียยอก่อนจอนเลืองพาเวทกับสู่เบื้องละเมืองเขาแม่นเก้าหลัง ของนครอีกครั้งละเป็นเทือที่สองพองภาษาบ่มีทุกข์กะโยสุขเกษมสาร จังว่าสมบูรณ์ด้วยโภสนังน้ำทาจังว่าถูกทั่วทวนละเรื่องล้วนแม่นมวนยิน นครกันกะส่วนสิ้น48ภาคาธาม เวสสันตาของเมืองราชธรรมเต็มตังเนียเตตังบนจอมฟ้ามรณะพ้นผ่าน120วัดสาการอวสานสุฟ้ากะจบทวนสู่กระบวน ผ่านคาถาทวนทวนในส่วน13กันพันลนามาโคบสู่ประการวสันเสียน องค์มุนีนมันจำฟ้าพระสัทธาเทศปอดชาดกตัดประกาศอ้างให้โยมเจ้า ได้หาฟังนั่นละนา สาธายโย โอ้ย น้อม นะ ในตอนนี้ปัจฉิมภาคคอม สิสอนต่อให้โยมฟังแม่นปวดหลังหรือหาวนอนก็นั่งฟังนอจนแล้ว เฮาได้มาถึงป่าไว้ หอดเป้าหมายแล้วเด้อใหญ่ นี่ละบอนหลักใส เดินมาถึงปองแล้วประตูแก้วแม่นปองไม้ ในมือนี้ฝูงหมู่ญาติพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายหญิงและชายห้ำสาวบ่าวขนองและเด็กน้อย หญิงและชายห้ำสาวบ่าวขนองและสาวน้อยมีแต่สาวน้อยดิเนี่ย มีจำนวนน้อยหลายห้อยมาค่อยฟังพระสงฆ์เทศเรื่องพระเวทเที่ยงแท้ละเข้านี่แม่นบ่นี่ มหาศาสตร์ปีนี้บุญใหญ่เป็นสำคัญ อันเป็นบุญประเพณีแต่ก่อนกันมาแล้ว พร้อมทั้งโยมทั้งหลายเพิ่นมีศรัทธาแก้ว ตั้งกองการบุญใหญ่ บุญผ้าป่าน้อยใหญ่ สมทบทุนก่อสร้างศาลากว้างแม่นหนึ่งหลัง นี่ละน้อพี่น้องอาตมานี่นั่นก็บ่มีหยังแล้ว สิแถมพรซ้อนต่อ คอยพวกพี่น้องฟังแล้วก็ซึ้งใจ ตามที่เพิ่นบอกไว้บุญพระเวทแม่นธรรมา ตามนะจัดเป็นบุญมหาทานก็ใหญ่หลายเจ้าเหลือล้น มีกุศลหลายแท้เหลือประมาณนี่คิดอ่านพอเป็นเรื่องนิทานอดีตการของพระพุทธเจ้าบุญสร้างจะสวนส่วน ตั้งแต่เข้าก่อนพุ่นเป็นพระเวทราชาลูกพญาสนไสและแม่พุทธดีแก้ว เฮาได้ฟังไปแล้วนิทานลำมาเวทพระเพิ่นเทศบอกให้ผู้ใดตั้งแม่นต่อฟัง จากได้บุญมากล้นกุศลแพ้เจ้าไพศาลตามครูบาอาจารย์สอนได้ว่ามาแถลงไว้ อาตมาจักได้อวยพรให้ขันสมใจนี่คือว่า พวกที่มามือนี่ให้ดีพร้อมแม่นพำกัน